ในฐานะที่ผมเป็น คนที่ให้โอกาสกับนักธุรกิจหน้าใหม่โดยตลอดมาเนี่ย ถ้าน้องๆที่เก่งจริง ก็กล้าเดินมาหาหน่อยสิครับ กล้ามาคุยกับเรา เพราะที่ Morning Group เนี่ย เราให้ความสำคัญ กับความสามารถ และพร้อมที่จะสนับสนุนคนเก่งทุกคน ขอบคุณครับ
ฉันมีคำถามค่ะ คุณคะ คุณเคยบอกว่าบุคลากรเนี่ยคือทุกสิ่ง และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่องค์กรควรจะรักษาไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง บุคลากรที่เก่งๆเราก็ต้องเก็บไว้สิครับ แต่ต้องอยู่ใต้ control ขององค์กร
แต่คนที่เขาเก่งแล้วมีความสามารถเนี่ย ทุกคนล้วนต้องการอิสรภาพแล้วก็สเปซของตัวเองนะคะ มันไม่มีใครหรอกค่ะ ที่ชอบถูกกดขี่หรือว่าถูกควบคุม แล้วถ้าบริษัทไม่สามารถให้ความมั่นคงหรือความก้าวหน้ากับเขาได้เนี่ย แน่นอนว่าเขาก็ต้องไปเลือกที่อื่น แต่ดูเหมือนกับว่า Morning Group เนี่ย น่าจะชอบคนที่ถูกควบคุมง่ายๆใช่ไหมคะ
พูดไม่ออกเลยดิ
อลิส
ฉันไม่ได้ชื่ออลิสค่ะ ฉันชื่ออลิสา แล้วฉันก็ไม่ใช่ลูกเลี้ยงของคุณอีกแล้วด้วย แต่ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ